คันเปลี่ยนหัวกับไผน่ะสิยากหยัง
โหดอีหลี
ถ้าว่าสิเจ้าเมื่อวิทย์นี่บักเทิดนี่ตายแท้ข่อยเฮ็ดนี่
เฮ็ดได้จังตาย
อืมเขาเอาบักเติดบักเทิดเป็นโตวประกันเลย ว่าข่อยฆ่ามันแท้
โอ้ยย่านได้กู
ถ้าบ่ได้ผู้ละแสนแล้วระวังโลด
โอ้ย เจ้าก็เห็นบ่ค่อยมาแต่เทื่อข่อยคือให้คู่เทื่อเจ้าสิให้ข่อยเฮ็ดหยัง
อารมณ์
คอยไม่ได้ให้เจ้านี่คอยให้พวกคอยนี่
อารมณ์ อารมณ์
ถ้าว่ามันมาบอกให้เจ้าเอาให้นี่เงินอยู่น้ำมัน
อารมณ์มารวยฮะ
แม่นละว่าว่าเงินอยู่น้ำมัน
เว้าดีๆค่อย
และมันเป็นคนลักเงินเดี๋ยวนี้นั่น และไปพากธนาคารไว้
อุ้ยย่านได้กูย่านดิ
มึงท้าเบิ้งโลดมึงมาเสือเด้อบักลาเอ้ยกูบอกไว้โลดถ้าว่าพวกนี้มาให้กูพูละแสนแล้วมึงท้าเบิ้งแล้วมึงอย่าห้ามเอาเงินกูอีกกูบอกไว้ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดบันนี้นะ
โอ้ผู้ชายและชายชุด
อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวบอสขอบคุณมาก ๆ ครับ แต่งตนแต่งตัวอัน เตรียมสิยืมรถไฟบ้านนะบ่เดี๋ยวนี้นะเขาก็โยมแหละสนะคันเว่าแบบนั้นนะ
คอมเมนต์คอมเมนต์ยาวโอ้สู้ไม่ไหวเลย
อืม
คอมเมนต์พี่น้องเอ้ยคำมิ่นแต่ละคำนี่ชุด
ทาเล็บอีกได้บาทนะติ๊กเว้าดิเอ้ย
ๆชายสูบของแท้
ไปกันใหญ่แล้ว
ไปกันใหญ่แล้วบ้านนี้ฮะคอนเทนต์แบบนี้เอาไว้ทาสีเล็บอีกวันนี้ป้าโต
นี่เราแต่งตัวก็ได้คือผู้สาวที่ห้าสิบหกนี่ได้
ไอ้เถิดอดบ่ได้
ไอ้เทิดมาแรงแล้วก็ยิ้มเป้ยอีกแล้ว
อือฮึจากไปสิยิ้มเปยจากไปสิยิ้มปลายแหล้ว
จักเทื่อเราจัดคืนหนึ่งนะโอ้โบเล่าว่าอ่ะยาใช่ขอกระถามเล่นๆอยู่ใช่
อ่าแต่เอาท่ามือพอน้องแพทย์ไปใช้เดี๋ยวนี้
จักคนเอาทางใด
พอน้องแพทย์พอน้องแพทย์เอ้ย
เอาเด้อหน่อไม้น่ะตอกมาแกงเด้อ
หัวหัวคันพอลูกแพทย์ทั้งนั้น
คือว่าจะไปหาคุ้มเป็นเขตอีกแล้ววะนั่นก็ได้
อืม
ไปเด้อเอาน้ำมากินนะพ่อเพชร
ทามือเห็นหยังอันนั้นไว้แต้มเล็บเหรอวะแล้วคนมักสวยมักงามผมมาอยู่ป่าเนาะ
ไปอยู่น้ำน้องอาเบยอยู่
อืม
ผัวเราคุ้มบอกจะไปอยู่น้ำนอกมาเบยตอนนะ
ไปใส่อีก เงินมันยังไม่ทันได้จ่ายเลยสิเจ้ายาได้คันสิเจ้าไม่ได้อยากตายได้
เอาแล้ว
อัดมองมาเกิดซับคอยไหวนี่เบิ้ง
อืม
มีบ่ไปคุยบัดนี้
คันมาสัมภาษณ์ท่าเจ้านี่ต้องให้ค่าตัวเจ้าบ่
ให้และผู้ละแสนมือนี่นะบ่เอาน้อย
เออครับ
ปูเงินบอกว่าตัดที่มืดนี่คอยตัดเลยนี่ปูเงิน
เล็บบ่
แมน
ให้ใบคุยพูดละใบ
บ่ได้แมนได้ เอาใบแสนผู้ละใบ
เออ
จะไปซื้อหยังใบเศษพูดละใบเพิ่น
ค่าตัวนั่นแหละคือแพงแท้
ผมหันคือว่าจะได้ใบแดงเนาะ
ซัน
บัดนี้ใบ
ซันดาราฮอลลีวูดค่าตัวก็ได้
เนาะ
เออแพงโพดเห็นว่าก็ได้
คอยทากยาได้นี่บ่แม่นซีเล็บได้นี่
สีเล็บไปแล้ว
บ่แม่นหักยา
ทาเบิดว่า
ทาไปเรื่อยๆทาไปดูที่ปะเนี่ย
อืมยา
อืม
แม่นบ่เนี่ย
นอนผัวๆบ่จักได้เฮ็ด
เบิดปัญญาแล้วเบิดปัญญาเถอะ
บ่จักได้เฮ็ดสิดอก
อย่างหัวไปอีกโปโปขึ้นนี่นี่นะ
หืออย่าท้ามันเปื้อนนะน้ำแต่เล็บทากระตนกระโตนะแล้วล้าง
มันสิเปื้อนยังจะนักมันก็ออก
ล้างบ่ได้อยากออกได้ ได้มาใช้น้ำตำเล็บมันแพงนะคันซื้อจะซื้อเอาบ่
ของเขาหั่นแหละ
อืม
เขาเห็นเขาเพิ่นอยากได้เขาก็ให้
เออ
บ่ธรรมดาเนาะ
บ่ธรรมดานะได้ มีมาต้มวานนี้ได้มาแล้วก็ต้มให้ผัวแล้วกินแล้วได้ความแพงกันนะ
อยากจะจ้อยมัน
ไปท้าให้ผัวบาดเลย
หึ
ไปท่ายครัวแล้วปะนี่ฮะ
แล้ว
หยอกกันผัวเมียกัน
คนหักเองกันเด้
จักไม่เฮ็ดแล้วนี่
อืม
เจ้าบ่จักแน่เฮ็ดบ่บ่เถิด
กลางคืนยังเฮ็ด
อืม
เนาะยังเป็นยังเวียงอยู่
กลางคืนหูจัก
จะให้คอยทาขี้แห่อีกบ่
บ่แลถ้าให้เป็นสิให้
ทาขี้แห่แน่ มันจังแล้ว
ข้อยมีอยู่เงินให้เจ้าเดี๋ยวนั่งลงสิเอาเงินให้นี่
บอสิให้เท่าไรละเงินเอามาติดต่างประเทศนะมานะแม่
ข้อยบ่มี
เอาแล้วหมอนั่นนะ
ข้อยบ่มีเงินจากต่างประเทศนะก็มีแต่ใบควายสองใบ
ขอยอยากได้ผู้ละแสนผู้ละแสน
ซื้อนี่ไปเลยงั้น
จะได้ผู้ละแสนโอ้ยนางงามเดี๋ยวกว่านั่งก็ได้
เฮ็ดหยังอะน่ะ
เฮ้ยเอาบ่
เป็นเป็นงานคนนี้เรา
มีอันนั่นบ่
นะพอแพทย์คุดมาให้ยังนั่นนะ
ซื้อถุงยางมาแก้วถุงยางมีให้แล้วนะ
วัดแกกัน
คุดห้างบักพริกใหญ่
อ่ะอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตู้ก็ได้
ยาใส่
อ่าคะแนนว่าเมื่อบวงเราได้ปั่นกันกิน เนาะอันนี้อยากได้แต่ผู้เดียวเนาะ
อืม
หาหยังแหละน่ะ
เอ๊ะฮะยา
ห้างยา
ชื่อหรอกเจ้านะ
สาวน้อยตกเตียงบอก
บ่จักดอกอืมคนธรรมดาเนาะคนเอาแพทย์
ไม่ธรรมดาว่าจักเด้ออ้าย
หนึ่งตู้นะ
อืม
ตู้ทื่อนอนทื่อนอนอย่างเดียวนี่ฮะ
ไปให้กลับมา
เนาะทื่นทื่นทื่น
โอ้ตก
เหยียบอย่างเดียว
แต่ละทาขี้แห่บาทนะ
บ่เถิด
อ๋อฮะโทษ
เนาะไอ้เทิดดมขี้แห่แท้ๆแมลงเราแต่งตัวงามวันนี้อ้อแต่งตัวเพื่อไอ้เทิดโดยเฉพาะนี่นี่
โย
เพื่อไอ้เทิดเพื่อไอ้เทิด
สิเจ้าอย่าเฮ็ดให้ข้อยเจ็บ
ผู้ใดสิเฮ็ดให้เจ้าเจ็บมีแต่ไอ้เทิดเท่านั้น
แซบอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
ข้อยแซบได้เดี๋ยวนี้นะ
แซ่บเรื่องไหน
แซ่บ
เสร็จแล้วทาห่ำไปเบิด
ก็เรื่องกินกัน
ผู้ทาเล็บเพิ่นทาเบิดแข้งขาเพิ่นน่ะ
อ่า
เออ
เฮ็ด
เป็นแสบ
อืม
แซ่บนะบ่
แซ่บแล้วเจ้า
โอ้ทา
ก็มาแซ่
เออ
โลชั่น
บเนาะ
เออตกใจเบิดเนาะ
โอ้ย
ตับแหว่งเลย
อื้อหือ
แสบก็ว่าแสบในนี่แสบ
จะได้สิทามอยฮีอีก
อยู่
เอาแล้วไปสร้างว่าได้ปะนี่ฮะนะตอนค่ำก่อนอย่างทา
ไว้ทายว่าเทิดเบิ่งอะนะ
พายธงอยู่ไปใช้น่ะ
เอาเงินมา
สิไปแล้ว
อย่าไปเฮ็ดหลอดสูบมาเถิด
ก็เห็นหลอดสูบมา
แม่นบ่
เอาสูบไปแล้วมันเป็นอะไร
แม่นบ่ให้หลอดยังอะนะ
ฮะ
หลอดสูบมาหลอดมาสูบ
เอาเลย แม่นบ่บ่บด
ฮะ
แม่นบ่หลอดเจ้านะ
รอดพี่ช้างใบอันคอยเข้าเซเว่นวานนี่ฮะ
คือเห็นห้ามคือหลอดได้ฉะ
อืม
ทำไว้
เอามาเอาให้คอยมา
ห้ามไว้ ห้ามไว้ว่าบ่ห้ามไว้เลยพี่น้องเอ้ย
มาเอาให้คอยมา
โหดอะไรนี่ฮะสายจวด
เอามาเอาให้คอยคอยคอนะ
อืม เอาให้แล้วเบาลิเอาให้แล้ว
มา
เลยเงินพร้อม
เอาไปยังบานเฮ็ด
เพราะ
เงินคนละแสน
ให้ก็เพราะให้อยู่เราบ่ได้ซื้อยาละกูมือนี่
อืม
บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินแล้ว
แม่นบ่สบาย
โดย
ซื้อหยังล่ะมื้อวานนี่
แล้วสิให้ลงไปเฮ็ดอีกวะ
อย่าดิ
บ่แพ้ไป
ก็เคยลงตารางนี่สิเจ้าต้นเทียงมืดเลยไรผูกไปต้นน้องน้ำไปแม่ไปต้นน้องน้ำผู้อโลน
ใช้ใช้ใช้ตอนนี้มีเงินติดถุงเท่าไหร่
มุดน้ำสามเถือคงสิได้หัวหัวหัวคอยนำไปมุดน้ำสามเถือนี่บ่ได้อยากบ่ได้อยากได้ผมงอก แล้วก็บ่ได้อยากได้ผมยุ่ง
เบิ่งชาวประเภทเขาจะไปหมูน้ำกันเด้อประเภทเด้อ
เนี่ย
อย่าอย่าอย่า
ไป
เขาจะไปหมูน้ำกันเด้อสามเทื่อเด้อ
ไปมุดน้ำสามเถือ
โหลดบ่เก่าได้
อ๋อจะไปหมูน้ำสามเทื่อพี่น้อง
อย่าไปปั๊บกันนะ
แล้วก็ผมเจ้าคงสิดีโลด
อย่านั่งก่อนบอกไผ
จะไปหมูน้ำสามเทื่อเด้
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเอาก่อนเอาก่อน
อบัดนี้เด้อ
บ่บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปเฮ็ดไปนะ
มีอันนั่นบ่ มีเงินหลายบ่ติดถุงตอนนี้
บ่มี
กินจักพัน
มีสองพันกีบ
ในไสเบิ่งดู แม่นบ่ไปสองพัน
กว่าได้อะนะ
สองพันกีบอหลี
สองพันอะไร
มีควายสาวโต
อืมเด้อ
อืม
มาทำมาพี่ควาย
หาเลียวขึ้นมาสิถ่ายรูปนี่ยิ้ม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 เห็นเห็นแค่ครับ
ห้อยห้อยกูแก้วน้ำมาบัดนี้
เห็นแล้วมึงดูหายิ้มมึงดูหา
บ่เรางามเลย
ยิ้มเมื่อกี้นี่
นั่นเลย
งวยมาทางนี้ เอ๊ะเด้อ
ยังเห็ดเนาะหัวหัว
โอ้ยเถอะตัวจักในเหตุเพราะบ่เหงานะเมียนี่หัวอยู่ฮะ
นอนเหนือเนาะ
อ้าวย่าแล้วย่าแล้วว่าเธอได้พอ
มาให้กาแฟจ้ะนะ
อยู่
บ่เหงาเนาะ
แมน
ไปถือสาแล้ว
อยู่น้ำกันถือแล้ว
อยู่น้ำกัน
ถือน้ำมวนนี่แหละ
มีแต่นอนพังอย่างเดียวนะเจ้านะ
แม่นแล้วว่านู่นว่านี่ก็ได้
แล้วว่านี่แหละก็ยาแล้ว
เคยบ่ร้องเพลงก็ได้ฮะ
เคยมีอยู่ว่าเถิดเราห้องเพลงให้ฟังกะ
อืม
เจะร้องเป็นบ่อันเอ้ยใบ
แน่
คอยคงหูคอยคงมากวางนี่คอยสิไปใส่ให้พวกคอย
ผู้บ่าวเปลี่ยนไปเจ้าเคยพังบ่
ผู้บ่าวเปลี่ยนไป ผู้บ่าวเปลี่ยนไป ผู้บ่าวกับไฟลอยก็ยังมี
เอาแล้ว
อ้าว
มาเฮ้ยเคยใส่ให้เจ้า
จำหน่อยจำบอกคอยแบบนี้
เอ อใส่ตุ้มหูให้ผัวบ่น่ะ
เออเราหูใหญ่ได้คอยหูน้อย ก็เลยคอยใส่
เออ
ลองดู
ไปได้
เอาสิหอมแก้มไปพัวก็เป็นหมันตอนเว้นกะ
เออ
เออใส่แล้วก็
อ้ายเอาแล้วบัดนี้ฮะ
เออใส่ตุ้มหูให้ผัว
มึงย่อ
อ้า
หอมแก้ม
เอ้าหอมแก้มเลยเฮ็ด
วคักบาดทางไว้เอาหอมแก้มเลยบัดนี้
กันเอา
เอ้า
พูดบาดนี้
เออ
เรียบร้อย
หอมแก้มผัวเรียบร้อย
คอยไปได้ห้อมได้คอยกัดอันอันนั้น
ยิ้มผู้ผัว
ยิ้มแล้ว
เนาะ
หวานแท้
ห่างเป็นแท้เนี่ย
ยิ้มแล้วผู้ผัวคนเมียหอมแก้มดิอืม
บัดเราหอมขึ้นบัดยื้อหนวดแล้วบัดห้องไตกวนะ
และหางใหญ่ยังไรจะมีนะ ดียัง
หายตัวได้
บอก
เนี่ย
มาบันแน่
เอ้
พอแพ้ได้คุยกันรู้เรื่องกันลิ้น
คนจำกันเลย
เนาะ
หัวเถอะ
เกินทั่ว
พูนนะเงินผู้ติดต่างประเทศนะอยู่พูนนะน่ะ
ห้องคุณมาได้ไหมซะ
มานะแม่ ไปจดทะเบียนรถไว้ก่อนฉันบอกว่าแล้วอะไรพวกนี้เฮ็ดกับคอยเฮ็ดละโลละเลอย่างนี้
สิไปจดทะเบียนไว้
สิจดทะเบียนไว้
ผู้นั่งอยู่พุ่นบ่เห็นโลโลเลยนะ
โอ้
สิเจ้าสิให้หรือบ่ให้เงินนี่ให้ดีๆหรือบ่ให้เดี๋ยวนี้นะหรือสิให้เทวดาพาพาหัวบ่บ่ค่อยถามมาลีได้นี่
เอาให้อยู่เนาะ
ใบควาย
ซื้อมี
เสียนี่ยังพันกีบใบควายนะไปซื้อยังหมูกาได้พันกีบแล้วมียังอะไรเขาขายบ่พันกีบอยู่นี่นะ
ถ่ายคลิปจบก่อนจังสิให้คอยสิให้อยู่เงินนะเบิ่งแน่นี่เงินนะ
โอ้เงินหลายเลย
นี่
อุ้ยเงินอันนั้นอะไรนะสาวสาวห้าสาวหกพันกีบนะ
ก้อยไก่ทำไมกระหู้เนาะ
ดูนี่พี่น้องเราหูจักได้เงินเลย
เออแสดงว่าเราหูจักเบิดเดี๋ยวบ่บอสบอสยังอยู่เนาะ
เฮ็ดตะลี่เอามาจากไหน
ฮะ
เนาะเฮ็ดเอาได้ขอได้
เออ หูจักเบิดพี่น้องเงิน 26,000
ชาวหกพันบ่นี่นะ
โดย
แล้วเบิ่งแป๊บแม่นหูจักเลย
กันเพิ่มอีกพันหนึ่งเด้
สาวเจ็ด
อีกพันหนึ่งเด้
สาวแปด
เพิ่มอีกชิปดิ
เพิ่มไปสิบก็เป็นกันเป็นเป็นเป็นสามสิบแปด
เอ
โอ้เราหูจัก
อ อันนี้ได้เท่าไหร่นี่
แล้ว
สามสิบแปดน่ะ
ฮะ
น้องใบของไอ้เทิดเฮ้ย
เออ
เนาะ
เราหูจักเด้อ
พี่น้อง บ่บอสมีเงินติดตัวมาเพิ่นฮู้จักเบิดนี่เพิ่นเดาจกออกง่าง
เปิดเนื้อเปิดตัวสามสิบแปดพันเดือนทำมาต้อนบัดนี้
สามสิบแปดพันพี่น้องเอ้ยแพงไว้ซื้อนมให้ลูก
นั่น
นั่นบ่ได้ครับ
พูดเงินที่ต่างประเทศนะอยู่พูนนะ
ห้องละมาหน่อยไหม
เอาแล้วก็อยากได้ได้เงินสหรัฐอเมริกานะเคยเคยใส่ได้ ใบหนึ่งนะมีเจ็ดแสนกีบ
อืม
ตะกี้เพิ่นน่ะนะ
ใบหนึ่งนะเจ็ดแสนกีบ ใบคือใบห้าร้อยกีบนี่แหละ
อืม
แล้วก็สีน้อยๆอีกได้สามสามนิ้วสามนี่
เออ เราหูจักวัด
เงินเหรียญเขาเรียกว่าเงินเหรียญ
เออ ใบสูงชุดเท่าไรใบหนึ่งนะ
ร้อยเหรียญนั้นเจ็ดแสนกีบตะกี้ได้
เราหูจัก
สองร้อยเหรียญนั้นเท่าไรและพันเหรียญสองพันเหรียญได้เท่าไร
คูเมอร์นี่เจ้าฮู้บ่เรทเงิน
คอยฮู้
เท่าไรล่ะร้อยหนึ่งนะ
ร้อยหนึ่งนะ เงินบาทหรือเงินกีบ
เงินกีบ
เงินกีบร้อยหนึ่งนะ
อืม
ก็ร้อยกีบ
เงินกีบร้อยกีบร้อยกีบ
บ่เราหูจักอหลีได้แต่ก่อนมันสี่ห้าแสนหกเจ็ดแสนเนาะ
ตะกี้นะเขาใส่เงินเวียงจันทน์เด้อใบใหญ่ๆ
แม่น ใหญ่บ่ จำใบตองกรุงนี่บ่
บ่ฮอด
อ๋อ
และอันเข้าเข้าอยู่เวียงจันทน์นะเดี๋ยวนี้นะก็อยากได้เงินนะก็สิไปซื้อ ซอคิดคิวแล้วก็ซอแต้มคิวบังคลามบังคลา
มาแล้วเอาไปซื้อน้ำยงน้ำเย็นกินข้อยสิให้อยู่เงินน่ะบ่แม่นว่าข้อยสิบ่ให้ได้
บอบอก็อยากได้ผู้ละแสนเดี๋ยวนี้นะกันบอสิจะเมื่อบ่ฮอดเดือนแท้และอ้ายยังยังเว้ายังกับเทวดาอยู่นะฮันนะเว้ากับพี่โคกพี่ป่านะอย่าไปเว้าจังน้อยเคยไปจูดทิมพี่โคกพี่ป่าเท่านั้นนะมืดบอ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 ให้เมื่อ
บ่
เงินไปต่างประเทศนามาโลด แล้วค่อยก็ไปได้ยังเมื่อวนวายพูนอยู่เฮือนนี่นางน้อยนั่น
เราชิมาปล่อยแล้วเนาะเนาะโยกไปลายแล้วครับ
ไปเลยไปเลย เมื่อเลยกันเมื่อห่อเดือนเลยเซินเอาแล้วแล้ว เออ เอาแล้วแล้ว
บึ้มโลดหัวใจจะจะวาย
จะไปจูดระเบิดไหมบัดนี้
เงินบ่มีฮอดแสนเบิดในเนื้อในตัวมีแต่หามันต้อนเฮ็ดจังไดจ้ะกับใบกล้วยใบเดียวนี่ฮะเฮ็ดจังไดสิสิให้เมื่ออยู่บ่จ้ะบัดนี้
เพิ่นยาขายยามงยามาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาเอาให้เงินนี่ก็เอาให้เพื่อให้เราซื้ออยู่ซื้อกิน พอมีเหือมีแฮงแล้วเราก็บ่มีทางหาทานก็บ่ได้จูดแล้วเอ้าบ๊ายบายเอา
เอาให้บ่ไอ้ใบบ่ฮอดแสนนี่
เอานะแม่
บ่เอาบ่ฮอดแสน
เอาบ่นี่
บ่ยอมเอา
แล้วน้อยใจได้
แล้วน้อยใจบ่
น้อยใจ
น้อยใจไอ้เธอ
เออเอาบ๊ายบายเอาไว้ชื่ออยู่กินน้ำเย็นเจ้านี่เอานะแม่บ่แม่นว่าคอยสนับ
ต้องมามืดสุคนต้องให้มืดสุคนบ่แม่นว่าสิมาแล้วสิบ่ให้
อ้าวเป็นไงเบิดให้เบิดได้บัดนี้ได้ข่อยเบิ่งก่อนเด้ออ้ายบ่ได้เอาเงินมาได้นี่ฮะบ่มีเงินบ่พันนี่เฮ็ดจะได้นี่
โยเฮ้ย
โอ้คาถานะ
อ๋อ
นี่เบิดเนื้อว่าตัวนี่
สิเฮ็ดอิหยังใบสองพันกีบนะอยากได้ผู้ละแสนยังวะ
เอาเอา
คันอยากให้ดีนะคอยบ่เอา
จกมาแล้วจับรถ
เดี๋ยวค่อยสิมือได้คันว่าบ่เอา
บ่ได้แขนเพิ่นบ่เอาได้บ่บ่เด้
เห็นได้ฮะบ่มีฮะ
ค่อยให้จักเทื่อแล้วเนาะไอ้เธอ
บ่มีอ่ามีมี
เอ้าสูดได้เฉยบัดนี้
มีแต่ใบกล้วยนี่
มาดูเราเห็นให้
เอากระไพจูดบ่ได้ก็เฮ็ดเป็นบ่ได้นี่
นี่ เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่ว่าตัวมีใบกล้วยนี่เท่านี้นี่
ฉลาดก็ฮอดพอลูกแพทย์หลายล้านเท่าเนาะ
เออตัว
เอาบ่ทำนี่
ชอบใจหันให้
มีตัวนี้เบิ่งเนื้อว่าตัวที่เหลือมีแต่หำมันต้อนนี่
เออ
อ๋อตัว
กับไผบ่ได้หาลูกบ่เดี๋ยวนี้นะ
อภัยบ่ได้หาลูกมั่งบาดนี่
อ้าว
ป่า
เป็นยังไงนะ
ก็ไว้ที่หัวมันนี่
เอาไว้ยังหัวมัน
แล้วก็ไปตัวใดมีน้ำมันแล้วก็ไปดึงออกแล้วก็ไปใส่นี่ก็ยังไตได้เชยนี่
แต่ก็ลอยใช่บ่
เออ
ลอยบ่
คันเปลี่ยนหัวกับไผนะสิยากยัง
โหดอีหลี
ถ้าว่าสิเจ้าเมื่อวิทย์นี่บักเทิดนี่ตายแท้ข่อยเฮ็ดนี่
เฮ็ดได้จังตาย
อืมเขาเอาบักเทิดบักเทิดเป็นโตวประกันเลย ว่าข่อยฆ่ามันแท้
โอ้ยย่านได้กู
เนาะ
ถ้าบ่ได้ผู้ละแสนแล้วระวังโลด
โอ้ย เจ้าก็เห็นบ่ค่อยมาแต่เทื่อข้อยคือให้คู่เทื่อเจ้าสิให้ข้อยเฮ็ดหยัง
อารมณ์
คอยไม่ได้ให้เจ้านี่คอยให้พวกคอยนี่
อารมณ์ อารมณ์
ถ้าว่ามันมาบอกให้เจ้าเอาให้นี่เงินอยู่น้ำมัน
อารมณ์มารวยเห็นไหม
แม่นแล้วว่าว่าเงินอยู่น้ำมัน
เว้าดีๆข้อย
และมันเป็นคนลักเงินเดี๋ยวนี้นั่น และไปพากธนาคารไว้
อุ้ยย่านได้กูย่านดิ
มึงถ้าเบิ้งโลดมึงมาเสือเด้อบักลาเอ้ยกูบอกไว้โลดถ้าว่าพวกนี้มาให้กูพูละแสนแล้วมึงถ้าเบิ้งแล้วมึงอย่าห้ามเอาเงินกูอีกกูบอกไว้ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดมันนี่นะ
โอ้ชุดชายและชายชุดหัวบ่เถิด
และพวกนี้ก็ห่วมเมื่อมาได้อีกนี่
เป็นเพียงเหมือนเป็นละเมอเลยบ่ฮะ
สิเมื่อกับคนใหม่มาตลอด
พี่บ้าบ่เต็มสะเอิง
เดี๋ยวเอาไปเต็มกระพุ้ยนะ
อืม
เดือบแท้อันนี้
เนาะ
เนาะ
ซึ่งได้บัดนี้
ถึงเลยถึงถึงมิดชึ่งได้มื้อนี้เลย
ของเราขึ้นแน่น่ะไอ้
แม่น
ถึงหมักชึ่งแม่นว่าทำไม
เทิดเอ้ย
ถึงหมักชึ่งนะ
เตรียมโดดเถียงไหมใส่เกิบไว้ก่อนค่อยสิบ่ได้เกิบ
เต็มโลกก่อย
เตรียมโหลดเด้
เดี๋ยวของเราขึ้นละตาเราบ่พับละ
ปลุกของวะ
อืม
อืมเจอบ่เธอก็ปลุกของเลย
อ้าวเป็นอันนั้นว่านะ
อึ้งแท้คือซึ่งแท้บัดนี้ฮะ
ตาบ่พับละต่างแล้วบ่านะ
แปลว่าถือถือหมักชึ่งนะเบิ่งเบิ่งนี้แม่นบ่ว่าเถิด
รางวัล รางวัลผัวเรา
อันนี้ว่าเถิดวะ
เป็นใครอยู่ยังว่า
เมียฮ้ายผัวหัวจักแม่น
มึงไม่ยอมแต่กูทางทำมึงตายเธอหนึ่งแล้วมึงยังบ่หลาบบอกเดี๋ยวนี้นะฮะว่ามึงตายนี่เธอนี่นางน้อยนะเธอกูทางทำแตกข้างหนึ่งเลยมึงยังมาหลาบกับกูอีกบอกเฮ้อแล้วมึงยังให้กูทางอีกบอกวันนี้นะ
อืมยังอีกทางหนึ่ง
เออ มึงระวังคันบ่เอาเงินให้กูแล้วมึงระวัง
อืม
กูบ่เฮ็ดดอกเขานี่ เขามาถ่ายคลิปนี่ เขามาเอาเงินให้สิมาช่วยเรือนี่ กูสิเฮ็ดหัวมึงนี่บัดนี้นะ
มึงเห็นกูมึงก็
อืม